เห็นไหมเก็บได้อีก2เหรียญนะครับ Cloud Slayer มาแตะตัวปุ๊บมูดเข้าทางหลังเลย เห็นว่ามันการเก็บเหรียญชุดที่2
เจ็บใจ อุ้ย
私はネムビリトンから来たサベージ。
เราได้แล้ว
よろしくね。ドクターとアーミヤちゃんがここにいるって聞いて
แต่แบบไม่มีข้อมูล
真っ先に
no data คืออะไรอ่ะ แจกหัวดาว 5 ดาว ครบรอบ4 ปีแจก5 ดาว ใช่ปะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ได้แล้ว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 ไอ้อย่าง เปล่าวะ อ่า อ่า อาราก็ได้เกือบครบแล้วนะ ดูลองดู เออเออ ได้คนดีป่ะ ดีไหม
どうも。行動予備隊 A6 のスポットだ。俺の仕事はいつも無茶するメンバーたちを守ってやること。
はいはい、するんです。
ラテラーノ出身、射撃担当のアドナキエルです。銃を扱う資格は。ラテラーノ出身、射撃担当のアドナキエルです。銃を扱う資格。
อ่า 10 โลฟรีก่อนเลย ไม่เสียเวลา จ้ะจ้ะ โอ้โหแค่เปิดดูก็รู้แล้วมันคือ5 ดาวอย่างนั้นเลย ชอบจัง
はじめまして、ドクター。私はビーンストーク。今日からここで。
เบสเทค
え？このケースの。バニラと申します。訓練生としてここで勉強させていただきます。すみません。ドクターの質
ท้ายสุดเลย โลฟรี1โล เอ๊ะเอ๊ะ เรียบร้อยสี่ดาว
アーススピリット、地質学者兼術師オペレーターとして
กาชาเกลือ
着任させていただくわ。
เกลือขนาดไหน เฮ้ยบาท10โลอันนี้6เอาดิวะ เฮ้ย โอ้โหร้อน ร้อนแรงจังอะ โอ้โหใบเกือบใบรองสุดท้าย
君が訓練場のボス？
ดับเบิล
ドクターって君の名前？ああ、でも君丈夫そうに見えないぞ。
スカベンジャーだ。
สกาวเวนเจอร์
汚い仕事は任せてくれ。あんたも。
แอนการ์ด อะเด
あれれ？
โคอล่า
ここはどこ？
โคอาล่า
僕は誰？
ドクター、
ไอ้
あんたらボスには随分助けてもらったし、もう感謝の言葉しか出てこねえよ。もし俺で
ขา โอชิ ญี่ปุ่นเฉย
薬草師のミルラと言います。このコードネームはケルシー先生がくださったもので、
ก็ญี่ปุ่นเนี่ย
こんにちは。
ก็เสียงญี่ปุ่นนะ
私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、ちょっと興奮。君がセイロさんの話してたドクターね。私はポンシュラス。私たち労働者に
เรื่องไหม น่าจัง ต่อไปแน่นอนเลยชีวภาพ
治療を提供してくれてありがとうね。
อ่ะฮะ
コード
お客様、
ติดไหม
私に最高の笑顔を見せてくれませんか。この私がいる限り。
อ่า
久しぶりね、ドクター。
น้องไม่ใช่วีบี
改めて自己紹介するわね。ロンメンこの絵局次期局長のベアトリクス・スマイヤーよ。
5 ดาว
本当に私が局長
อยู่ 6ดาว
なの。
行動予備隊。
ไม่ใช่ ดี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 ได้น้องมาดีดีอยากได้น้องแก่ limited อะ เออ อือโอ้เรียบร้อยข้าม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  ยังไม่เจ็บนะนี่ยังไม่เข้าเนื้อนะ เพราะเดี๋ยว อ๋อเรียบร้อย ดาวอย่าเอามาบ่อยดี เข้าเนื้อแล้วเนี่ย อ๋อเจ็บ ไม่ยอม จะไม่ยอมเด็ดขาด 70เนื้อหนึ่งครั้ง 6,000มันไม่ท้อมันไม่ไฟลุกอ่ะ โอ้ยตัวใหม่ ไม่อยากเข้าเนื้อ save ตัวเองสุด save ตัวเองที่สุด โอ้ไม่พอ ปึ๊บ
ドクター、
กาชานี่ร้ายแรงจริง
あんたら坊主には随分助けてもらったし、もう感謝の言葉しか出てこねえよ。
ๆจ้า
もし俺で。
我が名は白雪。姫の命により、
วากานาเซียยุ
チェンド。
はじめまして。ロープって呼んで。
ยินดีที่ได้รู้จัก
ああ、これ、
อาทิชิมัช
君の ID
เอาละ สุดท้ายตัวเหลืองเอ้ยยังไม่สุดท้ายว่ะ ไม่ออกเวอร์ให้เลย
こんにちは、ドクター。
กูแท็กเลย
あたしは宴。オペレーターにはまだなりたてほやほやだけどね。
เทิร์น ยอดสติตอนสุดท้าย เปิดแบบไปเลย ขาวจั๊วะเลยเกลือ2 ดาว3 ดาว
バニラと申します。
แว่น
訓練生としてここで勉強させていただきます。
วานิลล่าวานิลล่า
ドクター。
จะเล็กที่ฉัน ไม่พอต้องเจ็บเนื้ออีกแล้วเหรอ เออ สักหน่อย เกลือ
こんにちは。私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、ちょっと。
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้หมดแล้ว ตั๋วฟรีก็ต้องเปิด ชุดที่สอง อ๋อเจ็บอีกแล้ว เจ็บแล้วนะ หกเจ็ด อัตรานี้ต้องได้แล้ววะ ไม่อยากเจ็บเยอะแล้วอ่ะ ไม่ได้ไม่ออกโอ้ดับเบิลตามดับเบิลโอ้ หน้าดาวมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วอ่ะ น้องจะตามมาหลอดหล่อนไม่ได้หรือ ที่ขอโลดีแหละ โลดีแหละต้องเป็นโลที่ได้น้องแก่ โอ้ยเย็น เอาใจซ้ำอีก ใบแรกใจซ้ำเลย อยากเจ็บเยอะเลยนะ เก็บไม่ได้ อือ อืออ๋อ อะไร น้อง แล้วแบบนี้แล้วจะทำไมฉันเลย อ๋อเกลือ เกลือฟ้าฟ้าหรือม่วงเนี่ยเกลือ ดูดเกลือมาเยอะเลยเนี่ย โอ้ อืม เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเยอะนะ น้องแก่ออกเถอะ เอ้ย มา ไม่ซ้ำนะอย่าหลุดเลทนะ มาเก็บท้ายแล้ว
前はモニカ、いや、今はインキャンデセンスって呼ぶべきか。とにかくそいつのボディーガードをやって。行動予備隊 A6 の隊長オーキッドよ。
โอ้ ก็
ドクターと。
君が訓練 場のボス？ドクターって君の名前？
โอ้ my god ไปที่สาม
うーん、でも君丈夫そうに見えない。
ไปที่สี่
今日からお世話になります。術師の
ไปที่ห้า
今日からお世話になります。術師の
ไปที่หก
君がセイロさんの話してたドクターね。
น้อง น้องมาทุกครั้งเลย
私はポンシラス。私たち労働者に
นั่นหก
治療を提供してくれてありがとうね。
หนึ่งแปดใบ
コード
เหลือเจ็ด
ネいや、人を見る目があるな、ボス。世界で一番強い地下剣闘士とはあたいのことさ。
สองสาม ไปเลย
医師見習いのハイビスカスです。みんなからはハイビスって呼ばれてます。今日からドクターとロドスの皆さんの健康管理をしていきますので。
จังหวะนี้แหละน้องแกครับ
まあ待てドクター。
ไม่ใครอ่ะ
お前の聞きたいことくらいわかるよ。まだ席は養母に置いたままさ。
โอ้ ย เจ็บมือมากเลยอะ
ただ、ケルシー先生の言う通り、医者が。
น้อง อันนี้คือได้แล้วตกดาวได้เลยครับ เจ็บจี๊ดไม่เหลือ60,000เลยแต่ ขนาดนี้เหรอ สุดเลดอ่ะ <laughs> เศร้า ไอแซมสุดแซด แซดมาก ต้องเปิดไปได้นะ รอบนี้ถือว่าขาดทุนมากเลยนะโซน กล่องนี้ไปขาดทุนใหญ่แล้ววะ โอ้ยอย่าย้ำอย่าย้ำอย่าหมดดิ จะลองแล้วนะ จะลองแล้วนะ ไม่อยากหมดเยอะนะเนี่ยเหลือ40,000แล้วเนี่ย รีบเก็บมาทั้งเดือนทั้งปีเลย ขอเป็นน้องแกะ ขอเป็นน้องแกะ กี่ใบนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ ใบที่สี่
大将、
ใบแรก
どうも、ジェイと申します。星熊さんに勧められてロドスに来やした。
ใบที่สอง
薬草師のミルラと言います。このコードネームはケルシー先生が。
ใบที่สาม
はじめまして、傘のチャンネル。
ようこそ。え？
ไอที่สี่แก
久しぶりね、ドクター。改めて自己 紹介するわね。
What the fuck Oh my god น้องอย่าออกเลย
ドンメン近衛局。
อย่าออกมาเยอะได้ไหมอย่าให้พื้นที่กับน้องแก่อะ เหงื่อไหลแล้วนะ เกลือจริงคือเกลือจริงๆไม่อยากฟังอะไรแล้วอะ เฮ้ยรอบนี้มาแบบ เหยียบอะไรอ่ะ เฮ้ยเหยียบแสนแล้วนะ100,000ได้มั้งอ่ะจะไม่ผิด ไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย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  จะเข้าหลักหมื่นเลยจากพันเลยนะ โอ้ ค่ะ โอ้โห9,000เหลือแค่นี้อะฮะ6 โล เรียบร้อย เกม เหลือ3,00016เพชร พี่น้องออกยังอ่ะ โอ้โห skin ก็สวยอีกโอ้โหสองอันนี้น่าเก็บเก็บให้หมดเลย โอ้โห skin โอ้โห ไม่ซื้อแต่จะเผื่อเก็บไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 ตันแล้วเกือบลาแล้วมึง2 โล พี่ต้องได้ดีมั่งล่ะ เจ็บเยอะจังอ่ะน้องแก่คนเนี้ย ค่าตัวแพงนะเราอ่ะ เอ้ย ต้องออกมาแล้วนะ ไปแรกเลย
久しぶりね、ドクタ
โอ้ย
ー。
อ้าว
改めて自己紹介するわね。
อย่าออกมาเยอะได้ไหมกูจะหมดโลของมึงเนี่ยรู้ดิ เชี่ยอะไรเนี่ย จะครบ300 โลแล้วนะ เอ้ยเศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะ ทำอะไรได้บ้างไหม น่ารักจังนะ ดูต่อ50นี่แหละไอ้เนี่ย เจ็บไม่เจ็บรู้ไป เจ็บ เจ็บจี๊ด โอ้ยเจ็บจังเลย ไม่พออีกอ่ะ300แพงอ่ะ ค่าตัวน้องแพงมาก จะครบ320เฉิดมีแล้ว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 น้องออกมาเยอะเลย ค่าตัวแพงมากนะเธอรอน900อุ้ยพันนะ แพงจังอ่ะ อะไรถูกๆบ้างวะ โอ้ยนี่ก็600อ่ะ800อ่ะไอ้เนี่ย ซื้อนี่ดีกว่า49เหรอ900อ่ะ ถูกมากนะคุณ จริง อุบ้า ต้องแก้ ก็ตัวแพงเกิน ก็ ค่ายคุณภาพ เฮ้ย เวทดีจริง